ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักคะมาพบกับแอดมินพรชนกอีกแล้วนะคะ กับนิยายเสียงเรื่องใหม่ ชื่อเรื่องว่าบ้านไร่สายใยสวาทนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ บ้านไร่สายใยสวาท บทที่1บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านที่อบอุ่นอีกต่อไป สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร เที่ยงคืน 45 นาที ช่องจำหน่ายตั๋วหลากหลายบริษัทที่เรียงรายเป็นแถวยาว เริ่มทยอยปิดบ้างแล้ว พนักงานที่เดินขวักไขว่ไปมาเมื่อ2 ชั่วโมงก่อนหน้า ที่คอยเรียกผู้โดยสารเข้าซื้อตั๋วก็เริ่มบางตา พนักงานหลายคนเดินเข้ามาถามเธอเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องจะไปไหนครับ มีตั๋วหรือยัง คำตอบที่ทุกคนได้กลับเป็นเพียงรอยยิ้มจางๆเท่านั้น และเธอก็ไม่พูดอะไรอีก จากช่วงก่อนหน้านี้ ผู้คนมาใช้บริการที่นี่ค่อนข้างแออัด แต่ตอนนี้บางตาจนแทบจะไม่เหลือ เพราะรถโดยสารข้ามจังหวัด ออกเดินทางตามตารางเวลาหมดแล้ว พนักงานหลายคนมองมาที่เธอ จากนั้นก็หันไปทำท่าซุบซิบกันต่อ เหมือนต้องการจะถามกันว่า เธอปกติดีหรือเปล่า ไม่แปลกหรอก ที่พวกเขาจะมองเธออย่างนั้น เพราะเธอเองก็นั่งอยู่อย่างนี้มาหลายชั่วโมงแล้ว แต่ไม่ยอมไปไหนสักที เอาแต่นั่งเหม่อลอยอยู่อย่างนั้น ชมดาว หญิงสาววัย 23 ปี นั่งกอดกระเป๋าเป้สีดำอยู่บนเก้าอี้ที่มีไว้บริการลูกค้าที่สถานีขนส่งหมอชิต2 หน้าตาของเธอเศร้าหมอง ดวงตาเหม่อลอย ราวกับคนใช้ความคิดอย่างหนัก รอบดวงตามีรอยบวมช้ำ เหมือนผ่านการร้องไห้มา หลายๆคนอาจจะคิดว่า เธอทะเลาะกับแฟน หรืองอนกันมาจนมานั่งร้องไห้ ประชดอีกคนรออยู่ที่นี่ ให้อีกคนมาง้อ แต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยสักนิด เธอกำลังนั่งนึกถึงเหตุการณ์เมื่อตอนหัวค่ำที่ผ่านมา ชมดาวทะเลาะกับแม่อย่างหนัก ชนิดที่ว่าไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงแบบนี้มาก่อน เรื่องที่ทำให้สองแม่ลูกมีปากเสียงกันก็เรื่องเดิมๆ คือเรื่องที่พ่อเลี้ยงพยายามลวนลามเธอ ชมดาวบอกแม่หลายครั้งว่า วันชนะสามีใหม่ของแม่ ซึ่งอายุน้อยกว่าแม่หลายปี พยายามเข้ามาลวนลามเธออยู่บ่อยครั้ง เวลาที่แม่ไม่อยู่ แต่แม่ไม่เคยเชื่อเธอเลย เอาแต่หูเบา เชื่อนายวันชนะนั่น ซึ่งเธอก็ป้องกันตัวเองด้วยไม้กวาดบ้าง ไม้ถูบ้าง กระมังซักผ้าหรือของใช้ในครัวบ้าง ตามแต่ว่าจะหยิบจับอะไรทัน ครั้งล่าสุด เธอเลิกงานมาตอน 2 ทุ่ม รีบอาบน้ำเข้านอน แต่ระหว่างที่เธอกำลังเคลิ้มหลับอยู่นั้น เธอก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมาไต่ที่หน้าขาของเธอ ตอนแรกคิดว่าเป็นแมลงสาบหรืออะไรสักอย่าง เธอจึงยกขาอีกข้าง หมายจะเอาไปเขี่ยไอ้ตัวที่ไต่นั้นออกไป แต่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เพราะไอ้แมลงสาบที่เธอคิดจะบี้มันให้ตายนั้น กลับร้องโอยขึ้นมาทันที เพราะขาของเธอดันไปเตะเข้าที่หัวของแมลงสาบ ในนาทีนั้น เธอรู้ตัวแล้วว่า ไอ้พ่อเลี้ยงจอมหื่น มันคิดจะเคลมเธอแน่ มือบางเอื้อมไปเปิดสวิตช์ไฟ นี่แกเข้ามาได้ยังไงอะ เธอรวบผ้าห่มเข้าหาตัว พร้อมกับยันกายลุกขึ้น กระโถดกายหนี กลอนประตูแค่นี้ คิดว่าจะเอากูอยู่เหรอ ถ้าไม่แน่จริงอ่ะ กูไม่ชื่อวันชนะหรอกเว้ย วันชนะแสยะยิ้ม พร้อมกับเอ่ยด้วยเสียงที่ไม่ดังนัก ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะตะโกนดังๆให้คนอื่นได้ยิน เธอขู่ฟ่อด้วยความกลัว แต่ก็รีบเรียกสติที่เตลิดเพราะความตกใจให้กลับคืนมา ก็เอาสิ มาดูกันว่าไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกจะหลงเชื่อใคร ถ้ากูบอกว่ามึงเปิดประตูอ่อยกู กล้าไหมล่ะ อย่าเอาแต่ขู่สิ ตะโกนออกไปเลย วันชนะท้าทายอย่างคนที่ถือไพ่เหนือกว่า แต่ยังไม่ทันที่ชมดาวจะได้เอ่ยอะไรออกไป เสียงอ้อแอเพราะเมาของแม่ ก็แว่วเข้ามาในบ้านซะก่อน เธอจึงตัดสินใจเอ่ยออกไป หมายจะให้แม่ช่วย แม่ ช่วยชมด้วยแม่ อะไรกันวะนางชม มึงนี่มากเรื่องจริงๆเลย กันที่มาพูดพร้อมกับปรีมาทางห้องของลูกสาว ช่วยด้วยแม่ ผัวแม่มันจะมาลวนลามหนู เธอตะโกนออกไปอีกครั้ง หมายจะให้แม่เร่งฝีเท้าเข้ามาช่วย ไอ้ชนะ ที่มึงทำอะไรของมึงน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ กันที่มาตวาดเสียงดัง ปะเปล่านะจ๊ะเมียจ๋า ก็นางชมนะสิ มันอ่อยฉัน มันแกล้งทำเป็นไม่สบาย เรียกฉันเข้ามาดู แต่พอฉันเข้ามาดู มันกลับจะปล้ำฉัน วันชนะปั้นน้ำเป็นตัวได้อย่างหน้าตาเฉย มึงนี่มันร้ายจริงๆนะนางชม ผัวของแม่มึงยังไม่เว้นเลย แทนที่จะปกป้องลูกสาว กันที่มากลับเลือกที่จะเชื่อผัวเด็กอย่างวันชนะ ซึ่งตอนนี้ลุกขึ้นมายืนอยู่ข้างหลังผู้เป็นเมีย นี่แม่เชื่อไอ้เดนนรกนี่เหรอ มันตอแหลจะตาย แม่ยังจะไปเชื่อมันอีก นี่แม่หลงมันขนาดนี้เลยหรือไง ชมดาวเถียงแม่เสียงสั่น เมื่อได้ยินคำพูดจากปากแม่ เกิดอาการน้อยใจทันที ที่แม่ไม่ฟังเธอเลยสักนิด อย่ามาเถียงกูนะ อีชม มึงนี่เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ น่าจะตายตายตามพ่อมึงไป กูจะได้ไม่ต้องปวดสมองทุกวี่ทุกวันแบบนี้ พูดจบก็หันมาสำรวจร่างกายสามีเด็กของนาง ว่ามีบาดแผลตรงไหนบ้างหรือไม่ เป็นอะไรมากหรือเปล่าจ๊ะพี่วันชนะ เธอเรียกสามีเด็กว่าพี่ ฝ่ายนั้นก็ทำท่าชอบใจเหลือเกิน จนผู้เป็นลูกสาวทนไม่ได้ นี่แม่เกลียดชมขนาดนี้เลยเหรอ เธอถามทั้งน้ำตา ก็เออนะสิ มึงน่ะ มันตัวซวย ตั้งแต่มึงเกิดมาก็ทำให้พ่อแม่ต้องลำบาก เป็นหนี้เป็นสินเขาท่วมหัว ไม่เคยได้สัมผัสกับคำว่าสบายกับเขาสักที พ่อมึงก็อีกคน ลำบากหน่อยก็ทนไม่ได้ ป่วยตายซะงั้น กูก็อุตส่าห์หาเลี้ยงมึงมาจนโตป่านนี้ แทนที่จะทำงานหาเลี้ยงให้กูสุขสบาย แต่เปล่าเลย หาแต่เรื่องให้กู กันที่มาร่ายยาว ราวกับต้องการระบายความอัดอั้นที่อยู่ในใจออกมา แล้วเงินที่ฉันให้แม่ทุกเดือนละแม่ แม่เอาไปไว้ที่ไหน เดือนละ10,000 กว่าบาท ถ้าแม่ไม่เอาไปเล่นการพนันหมด มันก็ทำให้แม่อยู่ได้อย่างสบายๆแล้วนะ ชมดาวอดไม่ได้ จึงพ่นคำพูดที่ไม่น่าฟังออกมา เมื่อเห็นรอยยิ้มเยาะที่ไอ้วันชนะลอยหน้าลอยตายิ้มเยาะเย้ยเธอ นี่มึงอย่ามาทำเป็นทวงบุญคุณนะอีชม เงินเดือนเดือนละ10,000 กว่าที่มึงให้กูน่ะ กูเล่นตดยังไม่ทันได้หายเหม็นมันก็หมดแล้วเว้ย มึงอย่ามาพูดแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวกูเพ่นกระบาลให้เลยนี่ มึงจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปเลยไป คนไม่รักดีอย่างมึง ไม่สมควรเรียกกูว่าแม่หรอก ไป ไปสิ เสียงกันที่มาตะโกนด่าลูกสาวลั่นบ้าน ไม่สนใจว่าคนที่อยู่ข้างห้องจะรำคาญหรือไม่ ได้ ในเมื่อแม่ไม่อยากให้ชมอยู่ที่นี่ ชมก็จะไป เธอว่าพร้อมกับปาดน้ำตา แล้วเชิดหน้าอย่างถือดี เออ ไปให้พ้นหน้ากูทีเถอะ กูเบื่อหน้าคนอย่างมึงเต็มทีแล้ว พูดจบก็หันมาทางสามีสุดที่รัก เราไปกันเถอะพี่วันชนะ จากนั้นก็เดินควงแขนสามีออกไปจากห้อง ปล่อยให้ชมดาวเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าทางน้ำตา เธอมองตามหลังแม่ไปด้วยความน้อยใจ แม่คนที่รักและเป็นห่วงเธอเสมอคนนั้นหายไปไหน ก่อนหน้านี้แม่ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย กระทั่งได้มาพบกับไอ้วันชนะคนนี้ เงินเก็บจากน้ำพักน้ำแรงในการทำงานของเธอก็หมดไป น้ำเมาที่ไม่เคยดื่ม แม่ก็จัดการให้เรียบร้อย ขอให้ขึ้นชื่อว่าแอลกอฮอล์ ทั้งที่แต่ก่อนแม่มักจะบ่นพ่อแทบเป็นแทบตาย เวลาที่พ่อดื่มเหล้า วินาทีนี้ถึงจะเป็นห่วงแม่มากแค่ไหน เธอก็ขอตัดใจเดินตามทางที่ตนเองเลือกสักที ชมดาวไม่ได้อยากขึ้นชื่อว่าเป็นลูกเนรคุณที่ทิ้งแม่ แต่เธอคิดว่าตอนนี้เธอพูดหรือทำอะไรมากไม่ได้หรอก แม่กำลังหูหนวกตาบอด ลงผู้ชายคนนั้นไม่ลืมหูลืมตา เธอก็ได้แต่หวังว่าสักวันแม่จะตาสว่าง เมื่อถึงวันนั้น เธอจะเป็นคนดูแลแม่ของเธอเอง เสื้อผ้าไม่กี่ชุดที่มีกับเอกสารส่วนตัวที่เก็บม้วนใส่กระเป๋า เงินเก็บในบัญชีนิดหน่อย กับเงินสดที่ติดตัว 4,300 บาท ในตอนนี้เธอคิดอย่างเดียวว่าจะไปตายเอาดาบหน้า เพราะที่นี่ไม่ใช่ที่ที่อบอุ่นและปลอดภัยสำหรับเธออีกต่อไปแล้ว เมื่อคำว่าจุดหมายไม่ได้อยู่ในสมองเธอ สองเท้าจึงก้าวเดินไปเรื่อยๆ แสงไฟส่องสว่างที่มองเห็นอยู่ตรงหน้า พร้อมกับเพื่อนร่วมทางที่เดินสวนกันขวักไขว่ ทำให้เธอเดินเข้าไปในสถานที่แห่งนั้น ที่ป้ายไฟเขียนติดเอาไว้ว่า สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร และนั่นคือสาเหตุที่เธอต้องเข้ามานั่งโง่ๆอยู่ที่นี่ ให้หลายๆคนเข้าใจผิด คิดว่าเธอบ้าหรืองอนกับแฟน สวนส้มโอขุนเขาโอบรัก ป๋าครับ ไข่เจียวหิวข้าว เด็กชายไข่เจียววัย6 ขวบ เดินเข้ามาหาผู้เป็นพ่อ พร้อมกับเสียงเจ้ยแจ้ว เรียกร้องจะทานข้าว เมื่อเห็นขุนเขาเดินเข้ามาในบ้าน เอาไข่เจียวยังไม่ได้ทานข้าวเหรอลูก นี่มันสายแล้วนะ ชายหนุ่มเอ่ยถามทันที ก่อนจะเรียกหาแก้ว พี่เลี้ยงของลูกชายจอมแสบของเขา แก้ว แก้ว อยู่ไหนน่ะ ทำไมไข่เจียวยังไม่ได้ทานข้าวอีกล่ะ นี่ก็สายมากแล้วนะ เขาตะโกนเสียงดังลั่นบ้าน ด้วยอารมณ์ที่เริ่มขุ่นเคืองมาบ้างแล้ว ค่ะ คุณขุน เป็นป้าชุ่มที่ยอบกายเข้ามาใกล้ๆเจ้านาย ด้วยท่าทางหวาดๆ ซึ่งทุกคนในบ้านจะรู้ดีว่า เวลาเจ้านายของพวกเขาโมโหนั้น น่ากลัวมากแค่ไหน และในตอนนี้เองป้าชุ่มก็รับรู้ได้ว่าเจ้านายอยู่ในอารมณ์ไหน แก้วทำอะไรอยู่ ทำไมไม่เตรียมมื้อเช้าให้ไข่เจียวทาน คือ มัวแต่อื้ออ้าอยู่นั่นแหละ ไล่ออกซะดีไหมเนี่ย เขาตวาดเสียงดัง จนป้าชุ่มสะดุ้ง ก่อนจะละล่ำละลักตอบ นางแก้วไปแล้วค่ะ อะไรนะ ไปแล้วงั้นเหรอ ไปไหน กับใคร คราวนี้เขาถึงกับงง เพราะไม่ได้ใช้แก้วไปไหนนั่นเอง มันหนีตามผู้ชายไปแล้วค่ะ ไอ้นบบอกว่าผู้ชายคนนั้นทำงานที่ไร่ฝั่งโน้น คบกันได้สักพักแล้วค่ะ ป้าชุ่มบอกตามที่นบบอกมาอีกที อะไรกันวะ นี่มันเห็นผู้ชายดีกว่าเงินเดือนแพงๆ ที่ฉันให้งั้นเหรอ ถึงได้หนีตามผู้ชายไปแบบนั้น คำถามนี้เหมือนเขาจะไม่ต้องการคำตอบ เพราะทันทีที่พูดจบ เจ้านายก็หันมาทางป้าชุ่มทันที ป้าชุ่มคงต้องดูแลไข่เจียวช่วยฉันสักพักนะ จนกว่าจะหาพี่เลี้ยงคนใหม่ได้ เขายืน กอดอกหันหลังให้ป้าชุ่ม เขาจึงไม่ได้มีโอกาสเห็นใบหน้าเป็นทุกข์ของพี่เลี้ยงจำเป็นของไข่เจียว ทุกคนในบ้านรู้ดีว่า ลูกชายของเจ้านายแสบมากแค่ไหน เปลี่ยนพี่เลี้ยงเป็นว่าเล่น แม้เงินเดือนจะสูงถึง 25,000 บาท แต่ก็ไม่ค่อยมีใครอยู่ทนเท่าไหร่ เพราะความแสบซนของน้องไข่เจียวนั่นเอง แม้กระทั่งนาง ซึ่งเป็นแม่บ้านเก่าแก่ของที่นี่ก็ยังขยาด กลัวว่าจะทำให้เจ้านายตัวน้อยไม่พอใจ แล้วบอกพ่อไล่ออก ไม่ก็ทนไม่ไหวจนต้องลาออกไปเอง ป้าชุ่มอายุค่อนข้างมาก หากตกงานตอนนี้ นางคงหมดทางทำกินแน่ ได้แต่รับปากเจ้านาย และดูแลเจ้านายตัวน้อยเป็นอย่างดี พร้อมกับภาวนาว่า ให้เจ้านายหาพี่เลี้ยงคนใหม่ได้ในเร็ววัน ได้ค่ะคุณขุน ป๋าฮะ ไข่เจียวไม่เอาพี่เลี้ยงแก่นะฮะ เด็กชายตัวน้อยหันไปบอกพ่อ อ้าว ทำไมล่ะลูก ขุนเขาหันไปถามลูกชายด้วยความสงสัย ก็คนแก่จะวิ่งไล่จับกับไข่เจียวได้ยังไงล่ะครับป๋า สู้สาวๆก็ไม่ได้ เด็กชายตัวน้อยว่าด้วยท่าทางจริงจัง โธ่เอ้ยไอ้แสบ นี่มันแสบได้ใครวะเนี่ย ขุนเขาสบถออกมาด้วยรอยยิ้ม ก็ได้มาจากป๋านั่นแหละฮะ ลูกป๋านี่ ได้ยินคำตอบ ขุนเขาถึงกับกลั้นขำเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว เอาล่ะเอาล่ะ ป๋าจะพยายามเลือกสาวๆมาให้ไข่เจียวกันแล้วกัน แต่ตอนนี้ต้องอยู่กับยายชื่นไปก่อนนะลูก อย่าดื้อกับยายนักล่ะ ประเดี๋ยวยายจะเป็นลมซะก่อน คุณเขาบอกกับลูกชายด้วยรอยยิ้มประดับบนใบหน้า ฝากด้วยนะครับป้าชื่น ผมจะพยายามหาคนใหม่มาแทน แก้วให้ไวที่สุด สองเจ้านายกับลูกน้องพยักหน้าให้แก่กันและกัน ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตน สถานีขนส่งหมอชิต2ร่างระหงภายใต้ชุดเสื้อยืดกางเกงยีนสวมทับอีกชั้นด้วยเสื้อแขนยาว ก้าวขึ้นรถโดยสารปรับอากาศที่ติดป้ายหน้ารถไว้ว่า กรุงเทพชัยภูมิ หลังจากที่นั่งคิดตลอดคืนเธอก็ตัดสินใจเดินทางไปต่างจังหวัดในเช้านี้ ทั้งที่รู้ว่างานอาจจะหายากกว่าในเมืองแต่เธอก็เลือกที่จะไป คืนอยู่ที่นี่มีหวังไอ้วันชนะมันต้องตามรังควานเธอแน่ เพื่อนพ้องขี้ยาที่มีอยู่แทบทุกสารทิศของมันคงไม่ปล่อยให้เธอลอยนวล ตลอดระยะเวลากว่า6 ชั่วโมงที่ใช้ในการเดินทาง ชมดาวหลับมาตลอดทางเพราะความเหนื่อยล้าที่ไม่ได้นอนตลอดทั้งคืนนั่นเอง น้องคะ รถของเราถึงจุดหมายแล้วค่ะ พนักงานต้อนรับบนรถเข้ามาปลุกเมื่อขึ้นมาตรวจสอบความเรียบร้อยของรถหลังจากถึงจุดหมายปลายทาง ถึงแล้วเหรอคะพี่ ชมดาวหันซ้ายขวาด้วยท่าทางสลึมสลือ ถึงแล้วค่ะ ว่าแต่น้องจะไปไหนหรอคะมีคนมารับหรือเปล่า เจอคำถามนี้เข้าไปเธอถึงกับอึ้งเลยทีเดียว มีค่ะขอบคุณมากนะคะ ที่ปลุก เธอโกหกไปแบบนั้นเพราะไม่รู้จะตอบอย่างไร ก่อนจะหิ้วกระเป๋าเป้ขึ้นสะพายบ่าแล้วเดินลงจากรถ เข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตา แล้วออกมานั่งที่เก้าอี้ผู้โดยสาร พลันนั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นป้ายประกาศรับสมัครงาน เธอจึงลุกเดินไปอ่าน รับสมัครพี่เลี้ยงเด็ก เงินเดือนเริ่มต้น 25,000 บาท ที่พักฟรี อาหารฟรี สนใจติดต่อสวนขุนเขาโอบรัก เบอร์โทรศัพท์ 081 อ่านจบ เธอก็กดบันทึกเบอร์ลงในโทรศัพท์ ขณะนั้นเองก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถาม สนใจสมัครงานเหรอน้อง เขาเพิ่งเอาใบสมัคร ไม่ใช่สิ เขาเพิ่งเอาใบประกาศรับสมัครเนี่ย มาติดไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เอง เสียงทุ้มเอ่ยถาม ค่ะพี่ พี่พอจะทราบไหมคะ ว่า สวนขุนเขาโอบรักนี่อยู่ที่ไหน เธอหันไปถามด้วยความสนใจ รู้สิน้อง ไร่นี้ใหญ่ที่สุดในอำเภอเลยนะ เจ้านายก็ใจดี ถ้าน้องสนใจ พี่จะบอกเขาให้ นั่นไง รถของไร่ขุนเขาโอบรัก เขาเข้ามาซื้อของแทบจะทุกวันนั่นแหละ งั้นน้องรออยู่นี่นะ เดี๋ยวพี่จะไปถามเขาให้ว่าเขาได้คนหรือยัง ผู้ใหญ่ท่าทางใจดีคนนั้นผละจากเธอเดินไปทางรถที่คุ้นตา หญิงสาวถอยกลับมานั่งลงที่เก้าอี้เหมือนเดิม มองตามร่างของผู้ชายในเครื่องแบบพนักงานคนนั้น ที่เดินเข้าไปคุยกับผู้ชายอีกคน สวัสดีครับคุณขุนเขา วันนี้มาซื้อของเองเลยเหรอครับ เจ้าหน้าที่เอ่ยทักทายเจ้าของไร่ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ใช่ครับ วันนี้มาเองเลย กะว่าจะมาหาพี่เลี้ยงให้ลูกชายซะหน่อย ชายหนุ่มบอกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ เผื่อว่าจะมีคนรู้จักพอจะหาคนให้ได้ พูดจริงหรือพูดเล่นครับเนี่ย <laughs> พูดจริงครับ คนเก่าเขามีแฟนแล้วก็เลยลาออก ขุนเขาบอกไปอย่างเลี่ยงๆ พอดีเลยครับ น้องคนนั้นเขากำลังสนใจอยู่พอดี พนักงานคนนั้นชี้ชวนให้เขาหันไปมองหญิงสาวที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ คนแถวนี้หรือเปล่าครับ ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลย ขุนเขาอดถามไม่ได้ เปล่าหรอกครับ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ น่าจะมาจากที่อื่น แต่เห็นท่าทางสนใจงานที่คุณขุนเขาติดป้ายประกาศเอาไว้ ผมก็เลยเดินมาถามให้นะครับ ขุนเขานิ่งไปสักพัก ก่อนจะหันมาทางเจ้าหน้าที่ที่คุยกันอยู่ เอาเป็นว่าผมจะลองรับน้องเขาเข้าทดลองงานก่อนละกันนะ ขอบคุณที่แนะนำนะครับ ให้เขามาหาผมได้เลย ถ้าเธอพร้อมจะให้เริ่มงานทันที ขุนเขาบอกกับเจ้าหน้าที่คนนั้น ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกน้องเขาให้ จากนั้นก็เดินกลับมาหาชมดาว น้องๆ เขารับน้องเข้าทำงานแล้วนะ พี่ดีใจด้วย น้องพร้อมเริ่มงานหรือเปล่า ถ้าพร้อมก็ไปกับเขาได้เลย จริงเหรอคะพี่ หนูดีใจที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณพี่มากนะคะ ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอคะ หญิงสาวไม่ลืมที่จะถามชื่อผู้ชายใจดีคนนั้น พี่ชื่อกนก เป็นพนักงานอยู่ที่นี่ล่ะ ผ่านไปผ่านมา ก็แวะหาพี่ได้เลยนะ ผู้ชายใจดีคนนั้นว่า ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ หนูชื่อชมดาวนะคะ ถ้ามีโอกาส หนูจะแวะมาหาพี่ค่ะ ไม่เป็นไรหรอก รีบไปเถอะ เดี๋ยวเขาจะรอนาน กนกว่าด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะรับไหว้เธออีกครั้ง จากนั้นคนตัวเล็กก็เดินเร็วไปที่รถคันที่จอดอยู่ สวัสดีค่ะพี่ พี่เป็นคนขับรถของไร่ขุนเขาโอบรักหรอคะ หญิงสาวยกมือไหว้ พร้อมกับเอ่ยทักทาย ดูจากลักษณะการแต่งตัวของเขาแล้ว เธอเดาว่าเขาน่าจะเป็นคนงานในไร่ หวัดดี ไปกันเลยหรือเปล่าล่ะ เสียงทุ้มเอ่ยชวนเบาๆ ค่ะ ชมพร้อมแล้ว เธอว่าด้วยน้ำเสียงสดใส ราวกับว่าไม่ได้มีเรื่องทุกข์ใจอะไรเลย ทั้งที่ชั่วข้ามคืนที่ผ่านมา เธอมีเรื่องทุกข์ใจจนแทบจะหาทางออกไม่ได้ สองหนุ่มสาวก้าวขึ้นรถคนละฝั่ง ก่อนที่คนขับจะค่อยๆเคลื่อนรถออกไปช้าๆ ชื่ออะไรเหรอเราน่ะ เสียงทุ้มเอ่ยถามขณะขับรถ ชื่อชมดาวค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ เธอถามกลับบ้าง เขาตอบสั้นๆ อะไรนะคะ ชื่อเขางั้นเหรอ ชื่อแปลกดีนะเนี่ย เธอว่ายิ้มยิ้ม แปลกตรงไหนล่ะ คนชื่อนี้เยอะแยะ ทิวเขา ขุนเขา ภูเขา อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ 23 ปีค่ะ เคยทำงานอะไรมาบ้าง เขายังคงถามต่อไปเรื่อยๆ ทำงานบริษัทเอกชนค่ะ หลังเลิกงานก็ทำพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหาร ขยันจังเลย ว่าแต่พอจะเลี้ยงเด็กได้หรือเปล่า คราวนี้เขาเริ่มเข้าประเด็นที่อยากรู้ ถ้าเลี้ยงแบบเป็นกิจจลักษณะก็ยังไม่เคยหรอกค่ะ เคยแต่เลี้ยงเด็กๆข้างบ้าน เวลาพ่อแม่เขาเอามาฝากนั่นล่ะค่ะ พูดจบเขาก็พยักหน้ารับรู้ แล้วตั้งใจขับรถต่อไป พี่คะ พี่ทำงานที่ไร่นี้นานหรือยังคะ เธออดถามไม่ได้ เพราะอยากรู้ว่าเจ้านายใจดีหรือไม่ พ่อกับแม่ก็พาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่จำความได้นั่นแหละ คราวนี้เขาพูดยิ้มยิ้ม อดขำไม่ได้ นี่เธอคงคิดว่าเขาเป็นคนขับรถของไร่กระมัง ถึงได้ถามแบบนี้ ขอถามอีกอย่างนะพี่ ว่ามาสิ เจ้านายใจดีหรือเปล่า เธอถามเสียงเบา ราวกับกลัวว่าใครจะมาได้ยิน ทำเอาคนที่ขับรถอยู่หัวเราะออกมาอีกครั้ง <laughs> ก็ไม่ได้เรียกว่าใจร้ายอะไรมากมายหรอก ออกจะใจดีซะด้วยซ้ำ แต่ถ้าทำผิดกฎของไร่ ก็เรียกได้ว่าใจร้ายที่สุดเลยล่ะ กฎอะไรหรอพี่ ชมดาวเริ่มอยากรู้ขึ้นมาทันที ก็กฎเรื่องยาเสพติดกับการพนันนะสิ ที่นี่เขาค่อนข้างเข้มงวด ถ้าจับได้ว่าเสพหรือว่าค้า เขาจะไม่เอาไว้เลยล่ะ รวมถึงเรื่องการพนันก็ด้วย คุณเขาอธิบายให้เธอได้เข้าใจ ดีจังเลยนะคะ ที่เจ้านายมีกฎที่เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องยาเสพติดกับการพนัน เธอก็คิดไปถึงแม่กับพ่อเลี้ยง ที่พัวพันเรื่องแบบนี้อยู่เหมือนกัน เพราะสิ่งพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล ที่ทำให้แม่ของเธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคน การอยู่ร่วมกันของคนหมู่มาก มันก็ต้องมีกฎมีระเบียบกันบ้าง ปล่อยปละละเลยมากก็ไม่ดี ไม่งั้นก็เสียการควบคุมหมด ดีแล้วล่ะค่ะ การอยู่ร่วมกันของคนหมู่มาก ก็ต้องมีระเบียบมีกฎมาควบคุมบ้าง ว่าแต่ใกล้จะถึงไร่หรือยังคะเนี่ย เธอหันมาถามด้วยสีหน้าตื่นเต้น จะถึงปากทางเข้าสวนละ จบคำพูดของเขา ชมดาวก็หันไปมองทางข้างหน้าลุ้นว่าเมื่อไหร่จะถึงไร่ที่เป็นจุดหมายปลายทางแห่งใหม่ของเธอสักที จบตอนที่1แล้วนะคะท่านผู้ฟังค่ะในที่สุดชมดาวก็มีที่ทำงานใหม่แล้ว แต่ว่าเธอจะรับมือกับเด็กชายตัวน้อย ลูกชายตัวแสบของเจ้าของสวนได้หรือเปล่า มาลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ